กรรมตามทันทุกราย เรื่องสลดใจที่สุดของวงการสงฆ์ สุดยอดคำพิพากษาโดยศาลทหาร เรื่องของวงการสงฆ์ ซึ่งน่าจะเป็นวงการที่ปราศจากกิเลส มีแต่ความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่ใช่เข้ามาเพื่อหวังตำแหน่ง ยศ หรือกอบโกยความมั่งคั่ง เหมือนอย่างเห็นกันในวันนี้ ในอดีตก็เคยเกิดคดีสลดใจอย่างใหญ่หลวงขึ้น เมื่อพระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่ประกอบแต่กุศลกรรมถูกยัดเยียดข้อหา เป็นคอมมิวนิสต์ ฝึกอาวุธเพื่อล้มล้างรัฐบาล ถูกดึงผ้ากาสาวพัสตร์ออกจากร่าง ซึ่งศาลทหารระบุชัดฟันธงว่า เกิดจากการอิจฉาริษยากันในวงการสงฆ์ พระเถระผู้ตกเป็นเหยื่อของความริษยาในคดีนี้ ก็คือพระพิมลธรรมแห่งวัดมหาธาตุที่มีผู้คนเคารพนับถือกันมากมาย เผยแพร่พระพุทธศาสนาให้ไพศาลทั้งภายในและภายนอกประเทศ แต่กลับต้องตกเป็นจำเลยในศาลทหาร ถูกถอดสมณศักดิ์และจับสึก แต่พระพิมลธรรมก็ไม่ยอมสึก ปฏิญาณว่าจะครองเพศบรรพชิตไปตลอดชีวิต แม้จะถูกดึงผ้ากาสาวพัสตร์ออกจากร่างกาย ก็ยังบำเพ็ญตนเป็นสมณะอยู่ตลอดเวลา4 ปีที่ถูกคุมขัง จนเมื่อศาลตัดสินว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ จึงครองผ้าเหลืองเองออกจากศาล ท่ามกลางความยินดีของหมู่สงฆ์และฆราวาส พระพิมลธรรมมีชื่อเดิมว่า อาจ ดวงมาลา เป็นชาวขอนแก่น เกิดที่บ้านดง อำเภอเมือง เมื่อพ.ศ. 2446 เริ่มศึกษาที่วัดข้างบ้าน จนอายุ 13 ปี จึงบวชเป็นสามเณร และเดินทางมาศึกษาปริยัติธรรมที่วัดมหาธาตุ กรุงเทพมหานคร จนอายุครบ 20 ปี ก็อุปสมบทที่วัดมหาธาตุนั้น ในพ.ศ. 2472 สอบได้นักธรรมเอก และเปรียญ8ประโยค พ.ศ. 2474 ได้รับคัดเลือกให้เป็นพระภิกษุสงฆ์ผู้มีคุณวุฒิไปอบรมเผยแพร่ศาสนาทั่วประเทศ ซึ่งขณะนั้นท่านมีอายุเพียง 28 ปี และเป็นมหาอาจ อาภัสโร ปีต่อมาได้รับแต่งตั้งเป็นรองเจ้าอาวาสวัดสุวรรณดาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากนั้นเป็นรองเจ้าคณะจังหวัด และยังได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเจ้าคณะมณฑล ซึ่งท่านได้ตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมขึ้น ปีพ.ศ. 2480 ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระศรีสุธรรมมุนี และเป็นเจ้าอาวาสวัดสุวรรณดาราม ปีพ.ศ. 2472 ได้รับสมณศักดิ์ชั้นราชที่พระราชสุธรรมมุนี ปีพ.ศ.
2486 เป็นเจ้าคณะภาค 4 ปีพ.ศ. 2488 เป็นสังฆมนตรี ช่วยว่าการองค์การศึกษา พร้อมกับได้เป็นแม่กองธรรม สนามหลวง มีหน้าที่ควบคุมการสอบของพระภิกษุสามเณรทั่วราชอาณาจักร ปีพ.ศ. 2489 ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นชั้นเทพ ที่พระเทพเทวี และในปีนี้เองที่ท่านได้ส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้รุดหน้า โดยเปิดสอบพระปริยัติธรรม ขึ้นในสหพันธ์รัฐมาลายา ซึ่งก็คือประเทศมาเลเซียในปัจจุบัน ซึ่งนับเป็นการสอบพระปริยัติธรรมในต่างแดนเป็นครั้งแรก ปีพ.ศ. 2490 ได้เลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นเป็น พระธรรมไตรโลกาจารย์ ในปีพ.ศ. 2492 ได้รับแต่งตั้งเป็นสังฆมนตรีว่าการองค์การปกครอง ย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุ และได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระพิมลธรรม ในช่วงที่เป็นเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุนี้ พระพิมลธรรมได้เปิดโรงเรียนมหาธาตุวิทยาลัยขึ้น สอนภาษาบาลีและสันสกฤตให้ประชาชนทั่วไป เพื่อให้ประชาชนใกล้ชิดกับสงฆ์มากขึ้น เมื่อได้ผลดีจึงได้เสนอรัฐบาล ขอตั้งมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรกขึ้น ก็คือ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นอกจากนี้ พระวิมลธรรมยังได้ก่อตั้งโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ขึ้นอีก เพื่ออบรมกุลบุตรกุลธิดาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ต่อมาในพ.ศ. 2492 พระพิมลธรรมได้ตั้งสำนักวิปัสสนากรรมฐานขึ้นในวัดมหาธาตุ และอาราธนาเจ้าคุณภาวนาภิรามจากวัดระฆังโคสิตาราม มาเป็นอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ให้พระภิกษุวัดมหาธาตุเข้าอบรมปฏิบัติ เพื่อจะได้เป็นพระอาจารย์เผยแพร่ต่อไปให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ทั้งมหาวิทยาลัยสงฆ์และสำนักวิปัสสนากรรมฐานได้รับความนิยมอย่างยิ่ง มีภิกษุสามเณรรวมทั้งประชาชนเข้าศึกษาเล่าเรียนเป็นจำนวนมาก จนครูอาจารย์ไม่พอ พระพิมลธรรมจึงส่งพระมหาชาดก ซึ่งต่อมาคือพระราชสิทธิมุนี อาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาแทนเจ้าคุณภาวนา ซึ่งมรณภาพ ไปศึกษาวิปัสสนากรรมฐานที่ประเทศพม่า ส่งพระมหาบำเพ็ญ สามเณรสวัย สามเณรทอง และสามเณรเทพ ไปศึกษาปริยัติธรรมที่พม่าเช่นกัน ส่งพระมหาชูศักดิ์ไปประเทศศรีลังกา ส่งพระมหามนัส พระมหานคร และพระมหาสังเวียนไปศึกษาที่อินเดีย ส่งพระกวีวรยานไปสหรัฐอเมริกา เพื่อศึกษาปริญญาโททางด้านปรัชญา สำหรับพระภิกษุจากต่างจังหวัด ซึ่งได้รับการอบรมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จนมีความรู้ชัดจัดแจ้ง ก็ส่งกลับไปวัดเดิม ให้เปิดสำนักวิปัสสนาขึ้นในจังหวัด ซึ่งต่อมาไม่ได้แพร่ไปในแค่ราชอาณาจักรเท่านั้น ยังไปถึงลาว เขมร มาเลเซีย อังกฤษ เยอรมัน จนขอตั้งเป็นกองวิปัสสนาขึ้นในองค์การปกครองขึ้นด้วย ต่อมาในปีพ.ศ. 2495 พระวิมลธรรมชำระพระอภิธรรมปิฎกฉบับสยามรัฐ ซึ่งยังใช้เป็นหลักฐานอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ ทั้งยังชำระหนังสือกังขาวิตรณี ซึ่งเป็นหนังสือที่ใช้ศึกษาในชั้นปริญญาธรรม รวมทั้งเป็นหัวหน้าแปลพระอภิธรรมปิฎกด้วย ในปีเดียวกันนี้ พระพิธรรมยังได้รับแต่งตั้งเป็นหัวหน้าคณะสงฆ์ไทยนำพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐไปมอบให้คณะสงฆ์พม่า จนปีต่อมาสมเด็จพระสังฆราชพม่าได้ส่งสารเชิญให้คณะสงฆ์ไทยไปร่วมประชุมสังคายนาพระไตรปิฎกฉบับพม่า ซึ่งพระพิมลธรรมได้เป็นหัวหน้าคณะสงฆ์ไทยไปในนามสมเด็จพระสังฆราช และได้รับความชื่นชมจากองค์การสงฆ์ของพม่า จนได้เชิญติดต่อมากันทุกปี และในพ.ศ. 2502 องค์การสงฆ์ของพม่าได้ประกาศกิตติคุณพระพิมลธรรม เป็นอัครมหาบัณฑิตแห่งพม่า ในพ.ศ. 2501 คณะสงฆ์ไทยได้เลือกพระพิมลธรรมเดินทางไปประชุมขบวนการส่งเสริมศีลธรรมที่เรียกกันว่าขบวนการ MRA ที่สหรัฐอเมริกาและสวิตเซอร์แลนด์ ทั้งยังได้เดินทางต่อไปอีกหลายประเทศ รวมทั้งเยอรมัน ซึ่งที่เมืองรั้ว รัฐเอสเซน พระพิมลธรรมพร้อมด้วยผู้ติดตาม มีนายเสริม สุขสม ผู้ดูแลนักเรียนไทยในเยอรมันตะวันตก นายวิรัต บุญประสิทธิ์ และพระมหามนัส พวกลำเจียกได้รับเชิญให้ลงไปชมเมืองถ่านหิน ซึ่งทุกคนที่ลงไปจะต้องแต่งชุดป้องกันฝุ่นพิษ พระพิมลธรรมจึงต้องสวมชุดของเมืองทับภาพกาสาวพัสไว้ รูปถ่ายในชุดของเมืองถ่านหินนี้เอง ได้เป็นหลักฐานสำคัญในการฟ้องพระพิมลธรรมในเวลาต่อมา ซึ่งจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ผู้เซ็นคำสั่งให้สึกพระพิมลธรรมได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวพร้อมทั้งเปิดเผย รูปพระพิมลธรรมในชุดนุ่งกางเกง สวมหมวก ใส่แว่นดำ ในชุดที่ลงไปชมเมือง แล้วว่า รูปนี้ก็ขาดจากพระภิกษุสงฆ์แล้วไม่ใช่หรือ เหตุการณ์อันเป็นจุดเริ่มต้นของคดีพระพิมลธรรม เกิดจากการแต่งตั้งสังฆมนตรีชุดใหม่เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พ.ศ. 2503 หลังจากพระศาสนโสภณเลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ดำรงตำแหน่งสังฆนายก ซึ่งสังฆมนตรีชุดนี้ไม่มีชื่อพระพิมลธรรมที่เป็นสังฆมนตรีติดต่อมาหลายสมัย และมีผลงานเป็นที่ศรัทธาของทั้งสงฆ์และฆราวาสมากมาย ความแคลงใจในเรื่องนี้ทำให้ชาวพุทธนึกย้อนหลังไปเมื่อ 7 ปีก่อน ครั้งที่พระศาสนโสภณได้รับแต่งตั้งเป็นสังฆมนตรีครั้งแรกในปีพ.ศ. 2496 แต่พระฝ่ายมหานิกาย 47 รูปได้ทำหนังสือกราบทูลสมเด็จพระสังฆราชให้ทบทวนการแต่งตั้งครั้งนี้ว่าเป็นการทับเศียรสมเด็จพระวันรัตหรือโปรดกิติโสภณ พระเถระชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายมหานิกาย เป็นผลให้พระศาสนโสภณต้องลาออกจากตำแหน่ง และในจำนวนพระฝ่ายมหานิกาย 47 รูปนี้ ปรากฏว่าพระพิมลธรรมได้ร่วมเซ็นชื่อด้วย โดยเป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่มีสมณศักดิ์สูงสุดในจำนวนนั้น ในวันที่ 14 พฤษภาคม 2503 พระพิมลธรรมได้เดินทางไปในงานพระราชทานเพลิงศพเจ้าคณะจังหวัดตรัง หลังจากนั้นก็เดินทางไปเยี่ยมคณะสงฆ์ในจังหวัดอื่นๆอีกหลายวัด แต่วันที่ 15 พฤษภาคมได้มีใบปลิวเถื่อนออกมาติดไว้ตามที่ต่างๆในวัดมหาธาตุและแจกจ่ายไปตามวัดต่างๆ ข้อความในใบปลิวนั้นสรุปความได้ว่า การแต่งตั้งสังฆมนตรีครั้งนี้ไม่ยุติธรรม สมเด็จพระสังฆราชสติไม่สมบูรณ์ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์สังฆนายก และเจ้าคุณธรรมคุณาภรณ์แห่งวัดสามพระยากำลังคิดจะล้มล้างมหานิกาย เอาธรรมยุตมากดมหานิกาย สมควรที่พระเถระผู้ใหญ่ควรร่วมมือกันลงชื่อขับสมเด็จพระสังฆราชและสังฆมนตรีให้พ้นตำแหน่ง แล้วแต่งตั้งกันใหม่ พระพิมลธรรมได้กลับมาเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม เมื่อได้ทราบเรื่องใบปลิวและความไม่พอใจเกี่ยวกับการแต่งตั้งคณะมนตรีของคณะสงฆ์ก็ได้ห้ามปรามพระภิกษุสามเณรวัดมหาธาตุไม่ให้ร่วมเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจกลับตั้งข้อสงสัยว่าใบปลิวเหล่านี้อาจพิมพ์ออกมาจากแม่กองธรรมที่อยู่ในความควบคุมของพระวิมลธรรม ในที่สุดสันติบาลก็สืบได้ว่าผู้ที่ทำใบปลิวนี้ก็คือพระภิกษุแห่งวัดจักรวรรดิราชาวาสจึงจับกุมส่งฟ้องศาลซึ่งไม่ให้เกี่ยวข้องกับพระพิมลธรรมเลย แต่กระนั้นพลตรีเอกชลอ อุทกพาสผู้ควบคุมคดีนี้ก็ทำเรื่องเสนอต่อคณะกรรมการสอบสวนขออนุมัติจับพระพิมลธรรมในข้อหาเกี่ยวกับใบปลิว แต่พลตรีเอกเอื้อ เอมปาน ไม่ยอมอนุมัติเพราะไม่มีหลักฐานพยานใดๆ ในวันที่ 3 กันยายน ชาวพุทธก็ต้องตื่นตะลึงกันอีกครั้งเมื่อสมเด็จพระมหาวีระวงศ์สังฆนายกได้มีหนังสือกราบทูลสมเด็จพระสังฆราชว่าทางตำรวจสันติบาลได้นำพยานมายืนยันว่าพระวิมลธรรมเสพเมถุนทางเวชมรรค และทำอัจฉาจารปล่อยสุกกะ มายื่นคำยืนยันต่อกรมการสงฆ์ จึงเห็นว่าพระวิมลธรรม ต้องสิ้นวิบัติขาดจากความเป็นพระภิกษุแล้วไม่สมควรครองเพศบรรพชิตในพระพุทธศาสนาและไม่ควรดำรงสมณศักดิ์ต่อไป วันที่ 8 กันยายน สมเด็จพระสังฆราชก็ทรงมีบัญชาถึงพระพิมลธรรมขอให้พิจารณาตนเองขอให้ออกจากสมณเพศหลบหายตัวไปเสีย และขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำนี้ภายในกำหนด 15 วัน พระพิมลธรรมและคณะกรรมการสงฆ์วัดมหาธาตุได้ทำหนังสือกราบทูลสมเด็จพระสังฆราชและถึงจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรีขอความเป็นธรรมจนถึงวันที่ 20 ตุลาคม พระธรรมรัตนากรเจ้าอาวาสวัดสังเวชวิทยารามสังฆมนตรีองค์การปกครองจึงมีหนังสือถึงพระพิมลธรรมว่าสมเด็จสังฆราชมีบัญชาให้แก้ข้อกล่าวหาภายใน 5 วัน แต่ในวันที่ 24 ตุลาคมพระพิมลธรรมจึงมีหนังสือถึงพระธรรมรัตนากรขอเลื่อนเวลายื่นไปเป็นวันที่ 10 พฤศจิกายน อ้างว่าสุดวิสัยที่จะทบทวนความทรงจำมาแถลงอย่างละเอียดได้ ซึ่งสังฆมนตรีองค์การปกครองก็ได้มีหนังสือตอบมาในวันที่ 25 ตุลาคมให้เลื่อนไปตามคำขอได้ แต่ในวันเดียวกัน อธิบดีกรมการศาสนาก็ได้แจ้งมาว่าสมเด็จพระสังฆราชทรงมีบัญชาให้พระพิมลธรรมออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมเป็นต้นไป พระพิมลธรรมจึงทำหนังสือชี้แจงไปยังอธิกรมการศาสนาว่าได้รับอนุญาตจากสังฆมนตรีให้เลื่อนกำหนดไปถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนแล้วขอให้ระงับพระบัญชาไว้ก่อนจนกว่าคดีจะถึงที่สุด ในวันที่ 27 ตุลาคม อธิกรมการศาสนามีหนังสือตอบมาอีกว่าได้นำความกราบทูลแล้วมีพระบัญชาว่า บัญชาของผู้สูงสุดย่อมระงับคำสั่งที่ต่ำกว่าเสมอ ขอยืนยันตามพระบัญชานั้นไม่เปลี่ยนแปลง แม้พระพิมลธรรมจะมีหนังสือโต้แย้งไปยังสังฆมนตรีองค์การการปกครองว่าการลงโทษครั้งนี้เป็นการไม่ถูกต้อง เพราะยังไม่ทันได้แก้ข้อกล่าวหาตามกำหนด อีกทั้งพระภิกษุสามเณรวัดมหาธาตุ 465 รูปได้ลงชื่อคัดค้านการปลดพระพิมลธรรม และประกาศจะไม่ยอมรับเจ้าอาวาสองค์ใหม่ก็ตาม แต่ในวันที่ 11 พฤศจิกายน จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็ได้เซ็นประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีให้ถอดพระพิมลธรรมออกจากสมณศักดิ์ ในระหว่างนี้พระพิมลธรรมก็ยื่นฟ้องนายวีรยุทธ์ วัฒนานุสรณ์ผู้ที่ไปให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยข้อกล่าวหาใส่ร้าย แจ้งความเท็จ และหมิ่นประมาทเรื่องเสพเมถุน ซึ่งนายวีรยุทธ์ก็ได้รับสารภาพกับศาลเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2503 ว่าพระพิมลธรรมไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามที่ตนใส่ร้าย และกราบขอขมาโทษที่ได้ทำไป ศาลจะลงโทษนายวีรยุทธ์ แต่พระพิมลธรรมก็ถอนฟ้องให้ ในวันที่ 20 เมษายน 2504 ก่อนเที่ยงเล็กน้อย คนแถวท่าพระจันทร์ก็แตกตื่นไปตามกัน เมื่อรถวิทยุทั้งกองปราบและสารวัตรทหารมากมายเข้าล้อมจับพระพิมลธรรมที่กุฏิ ด้วยข้อหากระทำความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ และกระทำการอันเป็นคอมมิวนิสต์ ท่ามกลางเหตุการณ์ อกสั่นขวัญแขวน เสียงร่ำไห้ระงมรอบด้าน พระพิมลธรรมไม่ได้แสดงอาการสะทกสะท้าน ขอเวลาตำรวจเขียนสั่งงานที่คั่งค้าง และปลอบใจให้ทุกคนอย่าเสียใจ ให้ดีใจ ว่าได้สิ้นเวรสิ้นกรรมกันเสียที ในวันเดียวกัน สมเด็จพระมหาวีระวงศ์สังฆนายกก็สั่งให้สังฆมนตรีองค์การปกครองตามไปจัดการสึกพระพิมลธรรมที่สันติบาลในค่ำวันนั้น โดยอ้างว่าเพื่อรักษาความปลอดภัยแห่งชาติและพระศาสนาไว้ เมื่อจำใจต้องถูกจับสึกและจำขังอยู่ที่สันติบาล พระพิมลธรรมได้เขียนคำปฏิญาณถึงเจ้าคณะจังหวัด พระนครให้เป็นสักขีพยานด้วยว่า ตึกสันติบาล กองหนึ่ง 20 เมษายน 2504 เรียน ท่านเจ้าคุณธรรม คุณาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดพระนคร ตามหนังสือของกระผมถึงเจ้าคุณ ฉบับที่หนึ่ง เรื่องขอความกรุณาและขอความเห็นธรรม ให้กระผมได้อยู่ต่อ สู้คดีในสมณเพศ จนถึงที่สุดเสียก่อน ดังมีความพิสดารแจ้งอยู่แล้วนั้นกระผมขอเรียนด้วยความเคารพว่าท่านเจ้าคุณก็ดีหรือพระเถระชั้นผู้ใหญ่ขึ้นไปก็ดีไม่เมตตากรุณาให้ความเป็นธรรมแก่กระผมตามที่ได้ขอความกรุณาแล้วกระผมก็จะขอความกรุณาอีกคือไม่ยอมสึกตามข้อบังคับอันไม่ชอบด้วยพระธรรมวินัยและกฎหมายนั้นจะขอยอมเอาชีวิตบูชาพระรัตนตรัยตลอดไปจนถึงที่สุด ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดรู้อำนาจเข้าแย่งผ้ากาสาวพัสออกจากร่างกายของกระผมแล้วไซ กระผมจะถือว่าท่านผู้นั้นแย่งชิงโดยผิดศีลธรรมและกระผมจะยังปฏิบัติตนเป็นพระภิกษุในศาสนาอยู่ตลอดไป ถึงแม้จะมีผู้มีใจทารุณโหดร้ายมาแย่งชิงผ้ากาสาวพัสของกระผมไป กระผมก็จะนุ่งผ้ากาสาวพัสชุดอื่นแทน ซึ่งกระผมมีสิทธิ์ตามพระธรรมวินัยและกฎหมายจึงขอให้ท่านเจ้าคุณผู้รู้เห็นอยู่ณที่นี้โปรดทราบและเป็นสักขีพยานให้กระผม ตามคำปฏิญาณนี้ด้วยอาสบเถระ จากนั้นพระพิมลธรรมก็นั่งขัดสมาธิบนเก้าอี้หลับตา มือนับลูกประคำไม่รับรู้ต่อการกระทำของผู้มีอำนาจใดๆ พระธรรมคุณาภรณ์ผู้ได้รับคำสั่งจากสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เดินเข้าไปยกมือไหว้และพระธรรมมหาวีรานุวัตรสังฆมนตรีวัดไตรมิตรเข้าไปกราบที่ตักแล้วช่วยกันเปลื้องจีวรออกจากร่างพระพิมลธรรมซึ่งยังนั่งสำรวมจิตอย่างสงบต่อไป หลังจากจับไว้ก่อนตำรวจสันติบาลก็วิ่งหาหลักฐานมายื่นฟ้องพระพิมลธรรมแต่ก็หาหลักฐานมายืนยันข้อกล่าวหาไม่ได้ ขอไปทางฝ่ายสงฆ์ซึ่งเป็นฝ่ายที่ยื่นเรื่องให้สันติบาลดำเนินการกับพระพิมลธรรมก็ไม่มีหลักฐานให้ นอกจากพยานที่อุปโลกกันขึ้นมาซึ่งไปรับสารภาพผิดกับศาลแล้ว จอมพลสฤษดิ์ในฐานะอธิบดีกรมตำรวจก็สั่งจับไปตามคำเรียกร้องของฝ่ายสงฆ์ถึงกับกราบทูลถามสังฆราชเมื่อวันที่ 17 มิถุนายนว่า คณะสงฆ์ได้แจ้งก่อนหน้านี้ว่ามีหลักฐานพร้อมมูลแต่จนป่านนี้ไม่มีอะไรมาให้เลยทำอย่างนี้เกล้ากระหม่อมเสียชื่อมาก ในที่สุดพระพิมลธรรมก็ตกเป็นจำเลยของศาลทหารเพราะยุคที่จอมพลสฤษดิ์ ครองเมืองได้ประกาศกฎอัยการศึกคลุมไว้ข้อหาที่ตั้งขึ้นมานั้นสาธุชนทั้งหลายต่างตกตะลึงและขำจนหัวเราะไม่ออก ไม่น่าเชื่อว่าคนที่บวชเรียนมาตั้งแต่เด็กจนเข้าวัยชราเป็นที่นับถือศรัทธาของชาวพุทธทั่วโลกจะถูกกล่าวหาเช่นนั้นได้ เช่นตระเตรียมสถานที่ฝึกอาวุธ เพื่อก่อวินาศกรรมล้มล้างรัฐบาล และการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข จีนคอมมิวนิสต์ได้ส่งพลพรรคเข้ามาในประเทศไทย และตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ฝ่ายสงฆ์ขึ้น โดยมีพระพิมลธรรมเป็นหัวหน้าตั้งสำนักวิปัสสนาขึ้น หลอกลวงประชาชน โดยไม่ถูกตามหลักพระพุทธศาสนา กล่าวหาว่าพระพุทธเจ้าเป็นจอมโกหก แต่งกายเป็นสังฆราวาสลงไปเที่ยวเหมืองถ่านหิน หลักฐานสำคัญที่ฝ่ายโจทก์นำเสนอต่อศาลประกอบข้อกล่าวหาร้ายแรงนี้ ก็คือรูปที่พระพิมลธรรมแต่งชุดของเหมืองถ่านหิน และรูปถือปืน ซึ่งโจทก์กล่าวหาว่าพระพิมลธรรมไปฝึกซ้อมยิงปืน เพื่อทำปฏิวัติที่บ้านขุนจำนง ภูมิเวศ อำเภอชะอำ แต่ความจริงก็คือขุนจำนงเอาปืนลมมายิงเล่นที่บ้านพัก และส่งปืนให้พระพิมลธรรมดู พระพิมลธรรมก็รับมาถือ เณรได้ถ่ายรูปนี้เก็บไว้ที่กุฏิ ตำรวจไปค้นเจอ เลยเอามาเป็นหลักฐานฟ้องว่า ฝึกอาวุธเพื่อล้มล้างรัฐบาล ส่วนพยานบุคคลที่โจทก์เอามาสืบพยานเกือบทุกคน เช่น นายสัญญาธรรมศักดิ์ ประธานศาลฎีกา และนายกสมาคมพุทธศาสนิกชน ต่างก็ได้ให้การยืนยันในความบริสุทธิ์ของจำเลยทั้งสิ้น มีแต่พลตรีเอกชลอ อุทกพาธผู้ควบคุมคดี ซึ่งเบิกความกล่าวหาจำเลยทุกข้อ โดยไม่มีพยานหลักฐานใดๆมายืนยัน เพียงแต่อ้างมาลอยๆเท่านั้น แม้แต่พยานเอกสารและคำให้การบางอย่าง ที่เอามาเสนอต่อศาล ก็เกิดจากความเข้าใจผิดของตัวเองไปในทางตรงกันข้าม ในที่สุดหลังจากถูกควบคุมตัวอยู่ที่สันติบาลตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน 2505 โดยถูกพรากผ้ากาสาวพัสออกจากร่างเป็นเวลาถึง 4 ปีเศษ ศาลทหารกรุงเทพก็ได้อ่านคำพิพากษาเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2509 ยกฟ้องพระพิมลธรรมทุกข้อกล่าวหา ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ ในคำพิพากษาที่สรุปตอนท้าย ศาลได้ยืนยันถึงความบริสุทธิ์ของพระพิมลธรรมไว้อย่างน่าสลดใจว่า ตามที่ศาลได้วินิจฉัย ข้อเท็จจริงตามฟ้อง และกล่าวหามาหลายข้อ หลายประเด็นนี้ มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง ก็ไม่ปรากฏว่ามีพยานหลักฐานใดเลย ที่พอจะชี้ให้เห็นว่า จำเลยได้กระทำผิด หรือน่าจะกระทำผิด การจับกุมคุมขังจำเลยนี้ ย่อมเป็นที่เศร้าหมอง และน่าสลดใจในวงการสงฆ์และพุทธศาสนิกชนมาก ท่านประธานศาลฎีกาก็ดี พระเถระทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยก็ดี ซึ่งเป็นพยาน ต่างก็กล่าวเป็นทำนองเดียวกันว่า จำเลยเป็นผู้ประกอบแต่กุศลกรรม กระทำกิจพระศาสนาแผ่ไพศาลไปทั้งในและนอกประเทศ ทั้งในทางพระปริยัติศาสนาและปฏิบัติศาสนา มีผลประจักษ์ชัดเจนเป็นหลักฐาน ไม่เชื่อว่าได้กระทำผิด แต่กลับต้องมาถูกออกจากเจ้าอาวาส ถูกถอดถอนจากสมณศักดิ์ ถูกจับกุม ถูกบังคับ ให้สละเพศพรหมจรรย์ นับว่ารุนแรงที่สุดสำหรับพระเถระผู้ใหญ่ที่ปวงชนเคารพนับถือ พระธรรมโสกาจารย์ถึงกับกล่าวว่า คิดได้อย่างเดียวว่าเกิดขึ้นเพราะความอิจฉาริษยากันในวงการสงฆ์ หรือมิฉะนั้นก็เป็นกรรมเก่าของจำเลยเท่านั้นเอง พันโทประเสริฐสุดบรรทัด ผู้ฝักใฝ่ในธรรมผู้หนึ่ง ก็กล่าวว่าตามที่จำเลยต้องคดีนี้ได้สืบสวนด้วยตัวเอง ทราบเบื้องหลังโดยตลอด แต่จะเบิกความก็เกรงจะเป็นการกระทบกระเทือน แก่วงการพระภิกษุ และพระศาสนา ขอสรุปว่ามูลกรณีทั้งหลายตามที่ทราบความจริงมา จำเลยถูกกลั่นแกล้งโดยไม่เป็นธรรมจริงๆ ไม่ได้กระทำผิดตามกล่าวหา ดังนั้นศาลจึงขอให้จำเลยระลึกว่าเป็นคราวเคราะห์หรือกรรมเก่าของจำเลยเอง หรือมิฉะนั้นก็เป็นการสร้างบาปกรรมของคนมีกิเลส ไม่ใช่ความผิดของผู้ใด แต่เป็นความผิดของสังสารวัฏเอง ศาลนี้รู้สึกสลดใจและเห็นใจจำเลย แต่เชื่อว่าจำเลยซึ่งอบรมอยู่ในพระศาสนามานาน คงจะซาบซึ้งดีในอุเบกขาญาณที่ว่าสัตว์ทั้งปวงมีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัย ทำกรรมใดไว้ ดีหรือชั่วก็ตาม ก็จะเป็นกรรมทายาท รับผลของกรรมนั้น และคงจะตั้งอยู่ในคุณธรรม อันเป็นลักษณะของบัณฑิต ในศาสนาสืบไป ในวันอ่านคำพิพากษาของศาลทหารกรุงเทพนั้น กองงานเลขาธิการมหาเถรสมาคม หน่วยงานของกรรมการศาสนากระทรวงศึกษาธิการ ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปติดตามสถานการณ์โดยตลอด